สวัสดีครับ ในคลิปนี้ บริษัท Jiranatee Associates จำกัด ขอนำเสนอ ชุดอุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพเสียง และปริมาณเสียงสะสม แบรนด์ CIRRUS RESEARCH ชุดตรวจวัดปริมาณเสียงสะสม Dose Badge ประกอบด้วย Reader Unit ใช้สำหรับตั้งค่าอุปกรณ์ ดาวน์โหลดข้อมูลการตรวจวัด และ Calibrate ควบคุมการทำงานแบบไร้สาย ผ่านสัญญาณอินฟราเรด มาพร้อมหน้าจอ LCD สำหรับแสดงผลการตรวจวัดและการตั้งค่า ใช้แบตเตอรี่ 2A จำนวน 2 ก้อน และสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านสาย USB เปิดเครื่องเพื่อเริ่มใช้งาน หน้าจอจะแสดงข้อมูลต่างๆของเครื่อง ปุ่มการทำงานต่างๆ สำหรับควบคุมการทำงาน และตั้งค่าอุปกรณ์ ก่อนทำการตรวจวัด ต้องทำการติดตั้ง Measurement Unit เข้ากับ Reader Unit เพื่อทำการ Calibrate และตั้งค่าต่างๆ ให้กับตัว Measurement Unit โดยให้ช่องสัญญาณอินฟราเรดอยู่ตรงกัน และเริ่มการตั้งค่าต่างๆ ให้กับตัว Measurement Unit Measurement Unit จะมาพร้อมกับสายหนังและแป้นสำหรับติดตัวบุคคล มีวินสกรีนที่ช่วยป้องกันลมและฝุ่นที่อาจรบกวนการตรวจวัด มีคลิปสำหรับติดตัวบุคคล มีรีโมทขนาดเล็กสำหรับควบคุมการทำงาน Measurement Unit ในกรณีที่ไม่สะดวกพกพา Reader Unit แท่นชาร์จสำหรับ Measurement Unit ที่สามารถชาร์จ Measurement Unit ได้ถึง 5 ตัวพร้อมกัน เครื่องวัดระดับเสียง Optimus Series เครื่องวัดเสียงประสิทธิภาพสูงที่มาพร้อมกับหน้าจอสีแบบ LCD ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก ABS ใช้แบตเตอรี่ขนาด 2A จำนวน 4 ก้อนในการทำงาน ตัวเครื่องมีขนาดเล็ก กระทัดรัด กราฟิกแสดงผลถูกออกแบบมาให้สวยงาม สบายตา และใช้งานง่าย มาพร้อมกับหน่วยความจำภายในขนาด 4 กิกะไบต์ เพียงพอต่อการเก็บข้อมูลเป็นเวลานานๆ มีทั้งชนิด Class 1 และ Class 2 สามารถบันทึกข้อมูลได้หลากหลาย ทั้งฟังก์ชัน Decibel A C และ Z แบบ Fast Slow ค่า Min Max Leq TWA และอื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีฟังก์ชันการบันทึกเสียงขณะตรวจวัด สามารถตั้งค่าการเก็บข้อมูลได้ตั้งแต่ Real Time ค่าเฉลี่ยรายนาที ไปจนถึง 24 ชั่วโมง ในเซ็ตจะถูกบรรจุมาในกระเป๋าอลูมิเนียมอย่างดี ที่มาพร้อมกับใบเซอร์รับรองมาตรฐานจากผู้ผลิต Cirrus Research หากสนใจสินค้าของเราสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ